สวัสดีครับ เรามาดูวิธีการเชื่อมต่อสัญญาณเสียงแบบไร้สายนะครับ กับลำโพงบลูทูธนะครับ รุ่น เอส พี หนึ่งห้าเก้า นะครับ นะฮะเราเปิดลำโพงขึ้นมาก่อนนะครับ เลือกเป็นสัญญาณบลูทูธนะครับ เลือกเป็นสัญญาณบลูทูธนะครับ แล้วเราก็ไปที่ตั้งค่านะครับ ไปที่ตั้งค่าทีวีนะครับ นะเลื่อนลงมาที่รีโมทและอุปกรณ์เสริมนะครับ นะเพิ่มอุปกรณ์เสริมนะครับ นะครับมาแล้วนะครับนะฮะ Bluetooth speaker นะครับ เรากดเข้าไปนะครับ นะเลือก Bluetooth speaker นะครับ นะเราก็เลือกจับคู่อุปกรณ์ครับ จับคู่เสร็จเรียบร้อยปุ๊บจะมีสัญญาณดังตุ๊ดที่ลำโพงนะครับ แล้วก็ back กลับได้เลยนะครับ ทดลองเสียงดูนี่ นะฮะ ลองเปิด YouTube ดูนะครับ
ต่ายวิ่งฝาเขียว อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เฮโมวิตโก มีวิตามินและเกลือแร่รวม สิบห้า ชนิด
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain.